พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่เก้าตอนพบพาน ภรรยา แม่ทัพผิงเจียงจุนซ่งเฉิงพอได้รับจดหมายจากเสี่ยสินถึงกับทั้งแตกตื่นทั้งยินดีรีบส่งข่าวถึงราชสำนักกับยงเล่อฮ่องเต้ซึ่งยังอยู่ที่ชายแดนทางเหนือ จากนั้นออกเดินทาง ทั้งที่ไม่สบาย รอรับเสี่ยสินที่ด่านเจียอุยกวน เรื่องที่เสี่ยสินสั่งให้มันควบคุมตัวพ่อค้าชนชาติหูทัวปาหมิงเต๋อซ่งเฉิงไม่กล้าเพิกเฉย มอบหมายให้บุตรชายคนที่สามซ่งอิงเดินทางไปยังเมืองซูโจว เพื่อจับกุมทัวปาหมิงเต๋อ นี่ความจริงเป็นเรื่องที่มั่นใจว่าไม่ผิดพลาดมิคาดซ่งอิงพอไปถึงเมืองซูโจวเพียงจับตัวไพร่พลทหารเลวจำนวนหนึ่งทัวปาหมิงเต๋อกับวีเจียนที่ปลอมชื่อว่าหูชีกลับสาบสูญไร้ร่องรอย ขณะที่ซ่งอิงบุกเข้าตัวตึกของคหบดีแซ่มาไปจับกุมคนสมุนของทัวปาหมิงเต๋อล้วนอยู่ครบถ้วน ดูท่าไม่ทราบว่าศักฐานะถูกเปิดโปงทัวปาหมิงเต๋อก็ไม่คล้ายกับทราบข่าวชิงหลบหนีดังนั้นซ่งอิงทางหนึ่งส่งคนไปรายงานบิดาทางหนึ่งสอบปากคำเฉลยด้วยตนเอง คิดเข็นถามร่องรอยของทัวปาหมิงเต๋อกับวีเจียนให้จงได้แต่ว่าคนเหล่านี้ล้วนเป็นนักรบเดนตายของอาณาจักรเถี่ยมู่เอ๋อคิดเข็นถามข่าวคราวจากพวกมัน ไม่ง่ายได้ส่งอิงได้แต่ลงทันทรมานคาดคั้นเค้นถามส่งเฉิงก็รับตัวเสี่ยสินรับไพร่พลที่รอดชีวิตที่ด่านเจียอุยกวนจากปากคำส่งเฉิงมันกับฮามี่อ๋องต่างส่งกำลังออกค้นทั่วทะเลทราย ยังหาร่องรอยเสี่ยสินไม่พบดูจากสภาพการแสดงว่าประสบเพศภัยมากกว่าวาสนาได้แต่กราบทูลฮ่องเต้ตามตรงตอนนั้นยงเลอฮ่องเต้ออกตามล่าเปิ่นหยาซื่อหลีกลางทะเลทรายขณะที่ทรงทราบข่าวก็เป็นฤดูใบไม้ผลิของปีนี้พระองค์พอทรงทราบเคราะห์กรรมของเสี่ยสิน ทรงโทมนัสยิ่งแต่ยังไม่อาจปล่อยวางภารกิจได้ ดังนั้นเพียงมีพระบัญชาให้ซ่งเฉิงเสริมแนวป้องกันเตรียมรับมือเทียมู่เอ๋อ ขณะเดียวกันมีพระราชกระแสถึงราชสำนักรอจนพระองค์เสร็จศึกทางเหนือ จะเสด็จกลับนครหลวงไปจัดการเรื่องหลังของฟูกัวกง ตอนนี้เรื่องหลังของฝูกัวกงเตรียมการใกล้แล้วเสร็จทั้งแต่งตั้งบรรดาศักดิ์เพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ตายคำสรรเสริญไว้อาลัยหลุมฝังศพหมวกเสื้อผ้าผู้ตายทั้งเตรียมอวยยศไล่หลังมันเป็นฮั่นจงอ๋อง ดีที่เสี่ยสินกลับมาทันเวลาไม่เช่นนั้นท่านอ๋องฟื้นคืนชีพจะจัดการกับบรรดาศักดิ์ที่แต่งตั้งอย่างไร จากนั้นซ่งเฉิงรายงานการจับกุมทัวปาหมิงเต๋อกับอุยเจียนต่อเสี่ยสินทั้งสองทางหนึ่งแลกเปลี่ยนข่าวสารในครึ่งปีนี้ ทางหนึ่งรีบรุดไปยังเมืองซูโจวสถานที่ทั้งสองแห่งอยู่ห่างเพียงหกเจ็ดสิบลี้ พลบค่ำวันนั้นก็เดินทางถึงเมืองซูโจว ขณะที่เข้าเมืองเสี่ยสินทักทายปราศัยกับขุนนางทั้งบุญและบูจากนั้นค่อยเข้าพักยังที่ทำการของฐานที่มั่นซูโจวเว่ยซึ่งเจียดให้กับมัน บวกกับเป็นฤดูร้อนเสี่ยสินกับพวกหน้าตามอมแมมทั้งเหงื่อไหลใครย้อย ย่อมต้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าภายใต้การปรนนิบัติของซีหลินกับเย่อนาเสี่ยสินอาบน้ำอย่างสมใจ ผลัดเปลี่ยนเป็นชุดลำลองออกไปสาวงามทั้งสองค่อยอาบน้ำชำระกายยังไม่ทันลงน้ำถังไส้เอ๋อก็บุกรุกเข้ามาร่ำร้องขออาบน้ำร่วมกับซีหลินและเย่อนาเสี่ยสินออกมาที่ห้องโถงข้างบ่าวไพร่ยกน้ำชามาเสี่ยสินก็นั่งลงบนเก้าอี้หวายจิบชาอย่างสบายอารมณ์ เสี่ยสินในยามนี้สวมชุดลำลองสีหยกศีรษะโพกผ้าบนผ้าโพกศีรษะประดับมรกตสีเขียวปานจะหยดท่าทางสุภาพสง่างามเพียงแต่ผิวคล้ำไปบ้างมาดแม้นเป็นเช่นนั้นยังเป็นลักษณะของคุณชายสูงศักดิ์เพียงแต่ที่พัดโบกไม่ใช่พัดจีบ หากเป็นพัดใบลานเล่มใหญ่ จึงขัดตาอยู่บ้าง ชั่วครู่ให้หลังหลิวอี้เจียก็อาบน้ำเสร็จสิ้นรุดมาสมทบเสี่ยสินความจริงหล่อเหลามากแล้วแต่เปรียบกับหลิวอี้เจียยังเป็นรองอยู่บ้างหลิวอี้เจียยังคงมีใบหน้าขาวเกลี้ยงเกลา หาได้กล้านดำไม่ สวมชุดสีขาวนวลปักลวดลายดอกเหมยเฉกเช่นคุณชายสำอางหญิงงามประดุจหยกหลิวอี้เจียรายงานว่า กัวกง เมื่อครู่ซ่งเจียงจวินแม่ทัพแซ่ซ่งบอกว่าสืบทราบร่องรอยของทัวปาหมิงเต๋อแล้ว ซ่งอิงนำกำลังออกจากเมืองไปติดตามจับกุม รายละเอียดเป็นอย่างไรรอให้ซ่งอิงกลับมาแล้วค่อยว่ากล่าว หลังจากเลี้ยงให้กัวกงพักผ่อนก่อนภายในสองสามวันนี้ซ่งอิงต้องกลับมาพวกเราจะฉวยโอกาสพักผ่อนที่เมืองซูโจวอีกหลายวันเสี่ยสินผงกศีรษะรับแล้วถามขึ้นว่ามีร่องรอยของอุยเจียนหรือไม่หลิวอี้เจียกล่าวว่ายังไม่เกรงว่าร่องรอยของอุยเจียนฝากไว้กับทัวปาหมิงเต๋อเสี่ยสินขมวดคิ้วกล่าวว่า เกรงว่าไม่แน่นักถึงแม้เราตกอยู่ในพื้นที่เปียซื่อปาลี แต่ผู้ที่ล่วงรู้ร่องรอยของเรา ไม่ใช่ไม่มี ยกตัวอย่างอิงจ้านสองสามีภรรยากับอุยเจียนล้วนทราบได้ แต่เมื่อเราเดินทางถึงแดนฮามี่ ฮามี่อ๋องเกิดความตื่นเต้นสงสัยคล้ายไม่ทราบว่าเรายังมีชีวิตอยู่ตอนนั้นเราก็ทราบว่าคิดจับตัวอุยเจียนเกรงว่าไม่ง่ายนักหลิวอี้เจียนั่งลงที่ข้างกายเสี่ยสินกล่าวอย่างสงสัยใจว่ากัวกงหมายความว่าเสี่ยสินกล่าวว่า อิงจ้านสองสามีภรรยาช่วยเหลือเราแต่ปิดข่าวที่เราอยู่ที่เปียซื่อปาลีไว้นี่ยังอธิบายได้หากว่าเรารอดชีวิตย่อมไม่ลืมบุญคุณน้ำใจพวกมันหากว่าเราตกตายพวกมันก็ไม่ได้รับผลกระทบยามใดที่ทัพใหญ่ของเถี่ยมู่เออตีด่านเจียอุยกวนแตกยึดครองแผ่นดินจงหยวนมันก็สามารถอาศัยความสัมพันธ์กับอาณาจักรเถี่ยมู่เออรักษาตัวรอดสุดท้ายเถี่ยมู่เออเสียชีวิตถอนทัพกลับไปมันยิ่งไม่จำเป็นต้องบอกออกมาเพราะว่าพวกมัน รอถึงตอนนี้ค่อยบ่งบอกก็ไม่สามารถอธิบายเหตุผลที่ไม่บอกกล่าวตอนแรกแต่ว่าวีเจียนชะไหนไม่บอกหลิวอี้เจียตาทอประกายวูบแล้วกล่าวว่าเราเข้าใจแล้ววีเจียนยังไม่ละความพยายามคาดหวังว่ากัวกงประสบเหตุไม่คาดหมายที่เปียซื่อปาลีตอนนั้นมันยังเป็นกวนซื่อผู้ดูแลเรื่องราวของทัวปาหมิงเต๋อหากว่ามันมีโอกาสติดตามทัวปาหมิงเต๋อไปยังเปียซื่อปาลีสามารถปิดปลงกัวกงได้เสี่ยสินผงกศีรษะแล้วกล่าวมิผิดดังนั้นมันต้องติดตามข่าวคราวที่แดนซีวีเป็นพิเศษอาณาจักรเทียมู่เออเกิดความวุ่นวายภายในทัพใหญ่ถอนทัพกลับไปแต่ไม่ได้ยืนยันว่าเราปลอดภัยไร้อันตราย จวบกระทั่งพวกมันเดินทางถึงแดนฮามี่ค่อยไม่สามารถปกปิดอีกต่อไปมันคงวางหูตาอยู่ที่แดนฮามี่ตอนนี้สมควรได้รับข่าวแล้วเราหวั่นวิตกว่าหลิวอี้เจียชิงกล่าวขึ้นว่ากัวกงไม่ต้องวิตกต่อให้หลวงจีนหลบหนีวัดวายังอยู่วีเจียนยังจะหลบหนีไปที่ใดได้เสี่ยสินทอดถอนใจแล้วกล่าวว่า ที่เราหวั่นวิตกคือวัดวาต้นสังกัดของมันเกรงว่าเจ้าอาวาสคิดรักษาวัดวาไว้จะฆ่าปิดปากหลวงจีนน้อยที่ก่อเหตุเพศภัยเช่นอุยเจียนอย่างนั้นก็ผิดท่าแล้วหลิวอี้เจียเคร่งขรึมลงแล้วกล่าวว่า ใช่แล้ว ด้วยความเข้าใจที่เรามีต่อจี้กัง มันสามารถกระทำเรื่องเช่นนี้หากว่าอุยเจียนตกตายอาศัยคำให้การของจารชนเช่นทั่วปาหมิงเต๋อ เกรงว่าไม่อาจโค่นจี้กังลง เสี่ยสินกล่าวว่ามิใช่เกรงว่าหากแต่ไม่มีทางโค่นมันลงดังนั้นอุยเจียนไม่อาจตายทั้งต้องตกอยู่ในมือพวกเราเสี่ยสินพลันยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่า อุยเจียนเป็นคนรักชีวิตหากเราคำนวณไม่ผิด ตอนนี้มันคงนึกถึงผลสุดท้ายนี้คาดว่ากลัวว่าตกอยู่ในมือจี้กังกว่าตกอยู่ในเงื้อมมือเราดังนั้นพวกเราไม่แน่ว่าไม่มีโอกาสจับตัวมันได้กล่าวพลางผุดลุกขึ้นโบกพัดใบลานเดินถึงเชิงระเบียงเห็นปูพื้นด้วยหินขัด กั้นรั้วไม้ทั้งสี่ด้านประกอบเป็นลานบ้านแห่งหนึ่ง เบื้องบนเป็นเครือองุ่นรกคลึมบดบังแสงเดือนประกายดาวไป เสี่ยสินอยู่ดีๆกล่าวขึ้นว่าที่นอกด่านอี้เหลินกวน น้ำนั้นไม่อาจยังอยู่เมื่อมาถึงที่นี้สมควรมีความเคลื่อนไหวกระมัง หลิวอี้เจียติดตามมา กล่าวอย่างสงสัยใจว่า กัวกงกล่าวอันใดเสี่ยสินกล่าวช้าๆว่า เราบอกว่าสมควรประลองฤทธิ์กับจี้กังแล้ว งานเลี้ยงรับรองจัดขึ้นในที่ทำการฐานที่มั่นซูโจเว่ยฝูกัวกงหยางซุยกับแม่ทัพผิงเชียงซ่งเฉิงมากันพร้อมหน้า สร้างความตื่นเต้นแก่ขุนนางทั้งบุญและบูในเมืองซูโจ ตระเตรียมงานเลี้ยงตั้งแต่แรกอาหารล้วนแต่เอมโอด ทั้งยังมีเครื่องสายขับกล่อมจัดนางระบำร่ายรำขับขานส่วนซีหลินกับเย่อนาและถังไส้เอ๋อได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวของเหล่าขุนนางเมืองซูโจ ถึงแม้พวกนางเพียงเป็นอนุภรรยาของฝูกัวกงแต่อนุภรรยาของฝูกัวกงยังสูงสักกว่าพวกนางย่อมต้อนรับขับสู้อย่างดีตามเกณฑ์ของขุนนางดินแดนตะวันตก งานเลี้ยงต้องไม่เมาไม้ไม่เลิกรา แต่กฎเกณฑ์ดังกล่าวไม่อาจนำมาใช้ในวันนี้เนื่องเพราะซ่งเหล่าเจียงจุนแม่ทัพผู้สูงอายุแซ่ซ่ง อายุสูงวัยไม่สบาย อย่าว่าแต่ดื่มสุราเพียงแต่ตอนแสดงความยินดีที่ฝูกัวกงกลับมาโดยปลอดภัย ยกถ้วยสุราขึ้นจิบคำหนึ่ง หลังจากนั้นไม่แตะต้องสุราอีก เมื่อเป็นเช่นนี้เสี่ยสินตกเป็นเป้าคารวะสุราของทั้งหมด แต่ว่าท่านดื่มถ้วยหนึ่งฝูกัวกงจิบคำหนึ่ง ถือว่าให้เกียรติมากแล้วยังมีผู้ใดกล้ากรอกสุราฝูกัวกง เหล่าขุนนางท้องถิ่นเพิ่งคารวะสุราเสร็จสิ้นเยี่ยอันก็เดินเข้ามาจากข้างนอกกระซิบที่ข้างหูเสี่ยสินอยู่หลายคำเสี่ยสินก็ผุดลุกขึ้นกล่าวว่า ไต่เท้าทุกท่านวันนี้ได้รับการจัดเลี้ยงต้อนรับ เราสำนึกขอบคุณยิ่งเพียงแต่นับแต่ระยะทางจากแดนฮามี่ถึงที่นี้หนทางยาวไกลร่างกายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าพอดื่มสุราลงไปหลายถ้วยยิ่งรู้สึกง่วงเหงา ซ่งเหล่าเจียงจวินไม่อาจต้านฤทธิ์สุราเหล่าเจียงจวินเห็นว่าพวกเราสมควรขอตัวก่อนหรือไม่ ส่วนใต้เท้าที่เหลือสนุกสนานอย่างเต็มที่ ซ่งเฉิงนั่งไม่ติดแต่แรก เพียงแต่ติดขัดที่ฟูกัวกงไม่สะดวกกับการขอตัว เสี่ยสินพอกล่าวเช่นนี้ซ่งเฉิงก็โล่งอกรีบผุดลุกขึ้นแล้วกล่าวว่ากัวกงกล่าวถูกต้อง เราก็เหน็ดเหนื่อยอ่อนเพลียลิงหวินถิงผู้บัญชาการฐานที่มั่น ซูโจเว่ยนามลิงหวินถิง รีบผุดลุกขึ้นแล้วกล่าวว่าผู้น้อยอยู่ ซ่งเฉิงชี้มือไปที่งานเลี้ยงกล่าวว่ากัวกงกลับมาโดยปลอดภัยเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่ง แต่ว่ากัวกง ตรากตรำเดินทางไม่อาจดื่มมากความ ส่วนสภาพร่างกายของเรา ยิ่งทนทานไม่ได้ ทางด้านนี้ขอมอบต่อท่าน ให้ทั้งหมดสนุกสนานเต็มที่ หากมีผู้ใดดื่มกินไม่เบิกบานใจเราจะเอาผิดต่อท่าน ลิงหวินถิงรับคำอย่างยิ้มแย้มว่าผู้น้อยรับคำสั่งโหแหย่หมายถึงท่านพระยา วางใจวันนี้ผู้ใดไม่ดื่มให้สมใจ เราจะโบยก้นมันในเสียงหัวร่อคลืนใหญ่เหล่าแม่ทัพในกองผุดลุกขึ้นน้อมส่งเสี่ยสินกับซ่งเฉิงจากไป พอทั้งสองจากไปทั้งหมดก็ดื่มกินด้วยความเบิกบานใจ ต่างโยนถ้วยสุราทิ้งเปลี่ยนเป็นชามโต ทั้งเล่นทายนิ้วมืออย่างสนุกสนานเสี่ยสินรีบรุดกับตึกหลังซึ่งเป็นที่พัก เห็นใต้ซุ้มองุ่นข้างลานบ้านยืนไว้ด้วยเงาร่างหลายสาย เนื่องเพราะใบองุ่นบดบังโคมที่เชิงระเบียงไว้ ยามกระทันหันไม่อาจเห็นโฉมหน้าพวกมันอย่างชัดตากัวกง เงาร่างสองสายถลันออกจากเงามืด โถมถึงเบื้องหน้าเสี่ยสินพากันหมอบกราบลงแล้วกล่าวว่ากัวกงท่านกลับมาแล้วผู้น้อยผู้น้อยทั้งหลายซุ้มเสียงกลายเป็นสั่นเครือไม่อาจกล่าววาจาใดได้เยี่ยอันทำสัญญาณมือต่อด้านตรงข้ามจากนั้นก็ปลีกตัวจากไปคนที่ด้านตรงข้ามก็จากไปพร้อมกับมัน คนที่ด้านตรงข้ามคือเฉินตงเฉินตงกับเยี่ยอันได้รับคำสั่งเสี่ยสินให้ชักนำคนเข้าตึกมาแต่ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะได้แบ่งปันความลับนี้ ถึงแม้พวกมันเกิดความสงสัยอยากรู้ว่าผู้ใดเสี่ยสินเพิ่งมาถึงเมืองซูโจวก็มีคนมาหามัน แต่ว่าสิ่งที่ไม่สมควรทราบยังคงอย่าได้รับทราบ ระหว่างที่พวกมันทำงานกับหลอเคอเต๋อก็รู้หลักเหตุผลนี้แล้ว เสี่ยสินสาวเท้าไปประคองทั้งสองขึ้นมา กล่าวด้วยความยินดีว่า เราสาบสูญไปครึ่งปี ความจริงเข้าใจว่าต้องตายครั้งนี้กลับมายังเมืองซูโจเราภาวนาให้พวกท่านมาถึงแต่ก็หวั่นวิตกว่าพวกท่านไม่มาตอนนี้ได้พบพวกท่านค่อยวางใจแล้ว ตอนนี้การสืบหาร่องรอยของมันเป็นภารกิจสำคัญของขบวนมังกรซ่อน ขบวนมังกรซ่อนต้องวางตัวอยู่บนพื้นที่การเลี่ยงมิหนำซ้ำคนที่รั้งอยู่ยังทราบว่าฝูกัวกงยังเป็นผู้นำขบวนมังกรซ่อน ยามนี้คนทั้งสองปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าเสี่ยสินค่อยวางใจลงพวกมันพอเข้ามากราบพบก็ปรากฏตัวอยู่ในใต้แสงโคมกลับเป็นบุคคลสำคัญของขบวนมังกรซ่อนคือฉีเจียงกับไต้ลี่เอง ฉีเจียงกล่าวว่า เมื่อทราบข่าวว่ากัวกงหายสาบสูญ สร้างความกระทบกระเทือนแก่พวกเราอย่างใหญ่หลวง โดยเฉพาะหลังจากค้นหาเป็นเวลานานยังหาไม่พบแทบเข้าใจว่ากัวกงพวกเราไม่เคยประสบเหตุเช่นนี้มาก่อน ตอนนั้นไม่ทราบทำอย่างไรดี ดีที่อิงฮูหยิน กับเฟยฮูหยินเสนอหน้าออกมารับช่วงดูแลขบวนมังกรซ่อนหมิงฮูหยินก็ให้การสนับสนุนด้านการเงิน พวกเรา ค่อยคืนสู่ความสงบ ไต้ลี่กล่าวว่า อิงฮูหยินกับเฟยฮูหยินมีคำสั่งให้ขบวนมังกรซ่อนปล่อยวางเรื่องทั้งหมดทุ่มกำลังมายังแดนซีอุย แต่ว่า ทะเลทรายเวิ้งว้าง คนของพวกเราไม่คุ้นกับสถานที่ คิดสืบหาร่องรอยของกัวกง ขบวนมังกรซ่อนแม้ตั้งใจแต่ทำไม่ได้ เสี่ยสินผงกศีรษะแล้วกล่าวว่า เราเข้าใจ ใต้อนุภาพแห่งฟ้าดิน ขีดความสามารถของคนกระจ้อยร่อยไปแล้ว อย่าว่าแต่พวกท่าน คิดเสาะหาคนผู้หนึ่งจากสถานที่เช่นนี้ แม้แต่เราต่อให้เป็นอิสระ ไม่มีผู้ใดคอยจำกัดความเคลื่อนไหวของเรา ก็ไม่อาจข้ามทะเลทรายไปได้หลังจากกล่าวปลอบโยนอยู่หลายคำเสี่ยสินพลันกุมมือของไต้ลี่ไว้ถามขึ้นว่าตอนนี้ทางบ้านเราเป็นอย่างไรมันคิดถามคำถามนี้แต่แรกแต่ระหว่างออกเดินทางจากแดนฮามี่ถึงเมืองตุนหวงไม่อาจถามผู้ใดได้หลังจากเข้าด่านเจียอุ่ยกวนส่งเฉิงคงไม่ล่วงรู้สภาพทางบ้านของมัน ตอนนี้ได้พบกับผู้ช่วยอันเข้มแข็งทั้งสองถึงแม้มีข่าวสารมากมายต้องสื่อสารกันแต่ยังอดถามคำถามที่มันต้องการทราบที่สุดออกไปไม่ได้คำถามพอกล่าวจบจากปาก หัวใจของเสี่ยสินก็เต้นระทึกขึ้นมาครึ่งปีมานี้มันระหกระเหินที่ต่างแดนตกอยู่ในห้วงคับขันแต่ก็ทราบดีว่าการหายสาบสูญของมันสร้างความสถานสะเทือนแก่ผู้คนทางบ้านถึงเพียงไหน อาจบางทีหลังจากที่คลาเคราะห์ผ่านไปเป็นเวลานานถึงเพียงนี้ผู้คนทางบ้านอาจคลายความเศร้าโศกทีละน้อยแต่ความคิดถึงต้องไม่ลดน้อยถอยลง มิคาดฉีเจียงกับไต้ลี่พอฟังต่างก็ถอยไปหนึ่งก้าวหัวใจเสี่ยสินต้องตกวูบลงรีบถามว่าเป็นไร ทางบ้านเราเกิดเรื่องอันใด ฉีเจียงกับไต้ลี่ไม่ตอบคำยังคงถอยไปอีกก้าวส่วนผู้คนที่ยืนอยู่ใต้เงามืดทั้งสองกลับก้าวเท้าออกมาหนึ่งก้าวพวกมันเพียงก้าวออกมาหนึ่งก้าวแสงโคมก็ส่องต้องครึ่งซีกหน้าของพวกมันเสี่ยสินกวาดมองแวบหนึ่งก็กลายเป็นเสื่องซึมเศร้ายืนตะลึงลานกับที่ฉีเจียงกับไต้ลี่ก็กระทำเช่นเดียวกับเฉินตงและเยี่ยอันนั่นคือกลืนหายกับความมืดเสี่ยสินยังคงจับจ้องดูคนทั้งสองเมื่อมองเป็นเวลานานดวงตาเสี่ยสินปรากฏประกายน้ำตาขึ้น ส่วนคนทั้งสองล้วนหลั่งน้ำตานองหน้าผู้ที่ยืนอยู่เบื้องหน้าทั้งสองล้วนแต่งกายชุดนักศึกษาหนึ่งในสองสีสะโพกผ้าสวมชุดยาวสีเขียววางเอวคาดเข็มขัดหนัง ลักษณะงามสง่าริมฝีปากแดงราวแต้มชาติตากลมโตหยาดเยิ้มหากว่าเปลี่ยนเป็นแต่งกายชุดสตรีคงสร้างความลุ่มหลงแก่ผู้คนแล้ว อีกคนหนึ่งแต่งกายเช่นนักศึกษาแต่อวบอัดกว่าคนแรกสวมชุดสีเขียวหยก ใส่หมวกหนังรูปแตงประดับหยกชิ้นหนึ่งใต้เท้าสวมรองเท้าหนังแกะสีดำยามทิ้งลงไร้ซุ้มเสียงดูท่ามีฝีมือติดตัว ถึงแม้ว่าทั้งสองแต่งตัวเป็นบุรุษแต่เสี่ยสินไหนเลยจดจำไม่ออกพวกนางเป็นเสี่ยวีเฟยกับซูอิงเองเสี่ยวีเฟยใช้สายตาที่พร่ามัวมองดูเสี่ยสินพลันโผเข้าอ้อมอกเสี่ยสินร่ำให้เรียกหาเสี่ยงกงเสี่ยงกงเป็นคำเรียกสามี น้ำตาที่แปดเปื้อนปกเสื้อเสี่ยสินจนเปียกชุ่มซูอิงปลดหมวกรูปแตงผมเผ้าก็สยายลงมาปลกที่หน้าอกนางก็โผเข้าอ้อมกอดเสี่ยสินแนบใบหน้ากับปกเสื้อมันถึงแม้ไม่ได้พร่ำรำพันเช่นเสี่ยวีเฟยแต่ก็หลั่งน้ำตาดุจห่าฝนสตรีทั้งสองกอดรัดร่างเสี่ยสินไว้คล้ายกับว่าพอปล่อยมือออกคนก็จะสาบสูญกับอากาศธาตุด้วยความแข็งแรงของเสี่ยสิน ยังถูกกอดรัดจนแทบหายใจไม่ออกที่ใต้ระเบียงซีหลินกับเย่อนาจูงมือถังไส้เอ๋อยืนดูอยู่ แต่ถังไส้เอ๋อคล้ายชมดูไม่เข้าใจ อ้าปากคิดถามไถ่แต่ถูกซีหลินปิดปากไว้เย่อนาโบกมือเป็นสัญญาณ ทั้งสองฉุดลากนางล่าถอยออกจากลานบ้าน ถังไส้เอ๋อค่อยกล่าวอย่างสงสัยใจว่าซีหลินเจียเจียท่านไฉนไม่ให้ข้าพเจ้ากล่าววาจาเย่อนาบีบจมูกนางกล่าวอย่างขุ่นเคืองว่าอย่าโถโง่เขลารอจนเจ้ากลับถึงนครหลวงพบกับมารดาเจ้าโผเข้าอ้อมอกของนางร้องห่มร้องไห้หากมีคนเข้ามาก่อกวนเจ้าจะขุ่นข้องรำคาญหรือไม่ถังไส้เอ๋อลืมตากลมโตแล้วกล่าวว่า ไม่ข้าพเจ้าแน่ใจว่าท่านแม่พอสวมกอดข้าพเจ้าร้องไห้ต้องตีก้นข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายังภาวนาให้มีคนอยู่ด้านข้างอย่างนั้นท่านแม่จะไม่ตีข้าพเจ้าแล้ว ซีหลินหัวเราะคิกคักออกมาใช้นิ้วจิ้มที่หน้าผากนางแล้วกล่าวว่าแต่ว่าการแต่เจ้าไม่ตีก้นของการเหนียงของเจ้าเสียงฉาดฉาด เสียงสดใสสองคลา ซูอิงกับเซี่ยวีเฟยถูกตบตะโพกคนละฉาด ตบจนหญิงสาวทั้งสองอ่อนระทวยอยู่ในอ้อมอกเซี่ยสิน เซี่ยสินหัวรอดทั้งน้ำตา วางท่าเป็นเหล่าแหย่นายผู้เฒ่าดุว่า ช่างไม่รู้จักมารยาทหูหยินของกัวกงไฉนออกจากบ้านมาถึงที่นี้ หากว่าเป็นฉีหมิงเอ๋อหรือเซียวตี้ยามนี้อาจก้มศีรษะลงคล้อยตามการวางอำนาจของเซี่ยสินเหล่าแหย่น่าเสียดายที่เป็นซูอิงกับเซี่ยวีเฟยนางโจรสลัดกับธิดาบูลิมผู้นี้แม้แต่งให้กับมันทั้งให้กำเนิดธิดาแต่ยังมีนิสัยพยศดุร้ายจึงแยกย้ายกันเป็นหนึ่งซ้ายหนึ่งขวาอ้าปากกัดใส่หัวไหล่ของเซี่ยสินอย่างดุดันโอ้ยโอ้ยลอบฆ่าสามีหรือเซี่ยสินร้องเสียงพิกลย่อตัวลงรวบสองมือช้อนตะโพกกลมกลึงของพวกนางยกหญิงงามทั้งสองขึ้นราวกับอุ้มเด็กทารกยกเท้าเตะประตูห้องออกเดินเข้าไปไม่ทราบว่าผู้ใดเตรียมฆ่าผู้ใด กันแน่